แล้วโรงกษาปณ์อีกอันหนึ่งแพนด้าเบอร์หนึ่งประเทศไทย
ครับ
โรงกษาปณ์ระดับโลกอีกแห่งหนึ่งคือ Monnaie de Paris ของรัฐบาลฝรั่งเศส
อืม อือ ๆ ๆ
โรงกษาปณ์นี้พันสองร้อยปีเก่าแก่และได้ชื่อเป็นโรงกษาปณ์อันดับหนึ่งของโลก
อืม อืม
อยู่ที่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ที่ทำเหรียญรัชกาลที่ห้าเมื่อร้อยปีที่แล้วเหรียญเสด็จกลับเหรียญพระยุโรปเหรียญราชมงคลเหรียญบาทช้างสามเสียนที่มีออกัสปาเต้อะไรพวกนี้สุดยอดไหมที่พูดเนี่ยโอ้โหมาร้อยปีแล้วทำรอห้าไปทำสุดยอดโรงกษาปณ์ผมได้ไปดูมาแล้ว
อา ครับ งานคมกริบ เม็ดพระศพในเหรียญนะโอ้โฮ
คือผมเนี่ยไปดูเทคโนโลยีที่เขาทันสมัยมากยังได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แกะเมื่อโอ้โหเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ในการที่สแกนแกะแปะพิมพ์สุดยอดทันสมัยทั้งเลเซอร์เลเซอร์อะไรเนี่ย
กริบเลย อืม อือ อืม อืม อืม
ผมไม่เห็นทั้งหมดแล้วเทคโนโลยีพวกเนี้ยโทษทีนะ
อา อืม
ก็ทำไม่ได้นะขอ
อา
เออผมก็กล้าพูดเขาก็ทำไม่ได้
อา
เออ
มีคนบอกว่าเคยไปจริงหรือเปล่า
อุ๊ย ตาย
เอ้ยโอ้คนถามว่าผมเคยไปโมเน่จริงหรือเปล่า
Photoshop หรือเปล่า อาจารย์อุ๊
ผมเนี่ยมันเด็กมันนอกคอกนาอยู่มันนอกเออเซียนพระจะสะลึ่งสะเอะไป Monnaie de Paris โอดัดจริตไปปารีส
อืม Paris
ไปปารีส
อุ๊ย ตาย
โรงกษาปณ์เนี่ยนะไอโรดอฟเนี่ยมันเพื่อนผม
อืม อุ๊ย ตาย เป็นเพื่อนกับ
ผม
Rodolphe ด้วย
ผมไอเรียกไอโรดอฟ
<chuckles>
ไอโรดอฟนั้นเป็น International Director คนปัจจุบันเป็นเบอร์สองของโรงกษาปณ์นี้
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
ผมรู้จักไอโรดอฟมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
อืม อืม
สามสิบเอ็ด ปีที่รู้จักไอโรดอฟมาตั้งแต่มันเป็นเป็นตำแหน่งต่ำๆหิ้วกระเป๋า
อืม อ๋อ
สมัยก่อนท่านสวัสดิ์เนี่ยโชพานิชเนี่ยเขาทำเหรียญรัชกาลที่ห้าเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รุ่นกาญจนาภิเษก
อ๋อ
ผมเป็นคนรับมือเป็นคนรับรองไอโรดอฟพามึงไปกินข้าวกินอะไรเนี่ยไปเลี้ยงดูปูเสือตีโม่งตีหม้อตีเออไม่ใช่ไม่ใช่
ไปคอนแท็ก อ๋ออุ๊ยตาย อุ๊ย ตาย
พูดเล่น
<chuckles>
ผมก็คุ้นเคยกันดีโรดอฟเนี่ยรู้จักมาสามสิบปีแล้วผมก็เคยไปทำเหรียญที่โมเน่
โอเค อือ ๆ ๆ อืม ๆ
นะเหรียญหลวงปู่ทวดสกนะวัดห้วยมงคล
อ๋อเหรียญหลวงพ่อโส อ๋อ อ๋อ เหรอ?
ทำที่ Monnaie de Paris ฝรั่งเศส
อ๋อ พี่เป็นคนสร้างเหรอ เหรียญนั้น
ใช่
เหรียญ Monet อะ
เออท่านสวัสดิ์เอ้ยไม่ได้ท่านพลเอกวิเศษคงไทยกุลสร้างผมเป็นคนดูแลบริหารจัดการแล้วไปทำที่
อ๋อ อืม
Monnaie de Paris ฝรั่งเศสปีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อือ ๆ ๆๆ อือ ๆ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 
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าเดินเข้าทุกซอกทุก
อืมๆ
เข้าไปดูทุกเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดของโลกเนี่ยเห็นมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ในการที่เรื่องของผมพูดวิจารณ์เรื่องเหรียญเนี่ย
อืม อืม อืม
นั้นผมมี
อืม
ครับทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
เรียกว่าเห็นทุกสเต็ป
สเต็ปของเทคโนโลยี